สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ
ที่จังหวัดอำนาจเจริญไปที่สถานีตำรวจภูธรพนาในตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ มีพันตำรวจเอกโชคนรินทร์สุภาวรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพนา และพันตำรวจโทสุนทรแต้มทาสารวัตรอำนวยการสภ.พนา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจได้ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตให้กับ หน่วยกาชาดที่เคลื่อนที่มารับบริจาคโลหิตณ โรงเรียนอนุบาลพนามีประชาชนมาร่วมบริจาคโลหิตเป็นจำนวนมาก และพระภิกษุสงฆ์ก็มาด้วยสาธุบุญด้วยกัน ในครั้งนี้เพื่อจะได้มีโลหิตไว้ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในเขตพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ได้บุญได้กุศลพร้อมๆกัน